สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 มาเจอกับครูโบนะคะ ในวิดีโอนี้ครูจะมาสอนเรื่องการแยกตัวประกอบโดยการใช้วิธีแผนภาพต้นไม้นะคะ ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง สิบแปด นะคะ นักเรียนก็เขียน สิบแปด มาก่อนเลย เราก็จะแยกแตกออกเป็นสองฝั่งนะคะ อ่า นักเรียนก็นึกซิว่ามีเลขอะไรที่คูณกันได้ สิบแปด มีหลายคู่ใช่ไหมคะ เอาเป็น หก คูณ สาม ได้ สิบแปด ทีนี้เวลานักเรียนแยกออกมาแล้ว ถ้าเจอจำนวนเฉพาะ เราจะหยุดมันนะคะ ก็คืออ่ะ ถ้าเจอจำนวนเฉพาะ สาม ใช่ไหมคะ วงไว้ก่อน หก เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็น เราก็คูณต่อ อะไรคูณกันได้หกบ้าง สอง คูณ สาม ได้หก ใช่ไหมคะ นั่นเราเจอเลขสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้ เลขสามเป็นจำนวนเฉพาะก็วงไว้ ทีนี้เมื่อนักเรียนทำสิ้นสุดด้วยจำนวนเฉพาะแล้ว นั่นคือจบแล้วค่ะ เราก็จะแยกตัวประกอบของ สิบแปด นะคะ ได้เป็น เอาทุกตัวเลยค่ะที่เป็นจำนวนเฉพาะที่นักเรียนวงไว้มาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ อ่า แยกจำนวนเฉพาะของ สิบแปด เอ้ย ไม่ใช่ขออภัยค่ะ แยกตัวประกอบของ สิบแปด ได้เป็น สอง คูณ สาม คูณ สาม อ่ะ ทีนี้เราจะเช็คยังไงว่าเราแยกถูกไหม เราก็นำ สอง คูณ สาม คูณ สาม เนี่ยลองคูณกันซิว่าได้ สิบแปด ไหม ถ้าได้ สิบแปด ก็คือถูกต้อง สอง คูณ สาม ได้ หก หก คูณ สาม เป็น สิบแปด ถูกต้องนั่นเองค่ะ เห็นไหมครูบอกแล้วไม่ยาก งั้นลองมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างละกัน สองตัวอย่างพอไหม พอ อ่ะ สามสิบหก ค่ะ แยกออกเป็น อะไรดีคะ เก้า คูณ สี่ สามสิบหก มีจำนวนเฉพาะไหมเอ่ย ไม่มี งั้นเราก็แยกต่อ อะไรคูณกันได้เก้า ก็ต้องเป็นสาม คูณสามใช่ไหมคะ เจอจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหม อ่ะ วงไว้ วงไว้ ต่อไปเรามาแยกสี่ต่อ อะไรคูณกันได้สี่ก็คือ สอง คูณสอง ได้แล้ว สอง เป็นจำนวนเฉพาะวงไว้ วงไว้ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อสิ้นสุดด้วยจำนวนเฉพาะทั้งหมดนั่นคือเสร็จแล้ว เราก็ตอบเลย ตอบ แยกตัวประกอบของ สามสิบหก ได้เป็น นำจำนวนเฉพาะทั้งหมดมาเขียนให้อยู่ในรูปการคูณก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากสองตัวอย่างนี้พอเข้าใจกันไหมคะนักเรียน เอาตัวอย่างเพิ่มอีกไหม อ่ะ ให้อีกตัวหนึ่ง ให้อีกหนึ่งตัวอย่าง เอาเป็นอะไรดี เก้าสิบหก แล้วกัน อ่า เขียนเองเลย e x สาม แถมให้ แยกตัวประกอบของ เก้าสิบหก วิธีทำ แยกโดยใช้แผนภาพต้นไม้ เก้าสิบหก มาเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า ทีนี้นักเรียนคิดแล้วว่า แล้วหนูจะใช้เลขอะไรดีล่ะคะคุณครู ง่ายๆเลย ถ้ามันเป็นเลขคู่ ก็เลขสองมาเลย อ่า เราอาจจะใช้วิธีการหารช่วยก็ได้นะคะ ก็ไปตั้งหาร สอง อะไรได้ เก้าสิบหก ใช่ไหม สอง สี่ แปด เหลือหนึ่ง สอง แปด สิบหก อ่า สอง เราได้แล้ว สอง คูณกับ สี่สิบแปด ทีนี้เราเห็นแล้ว สอง ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะเราวงไว้ก่อน กันพลาดกันลืมนะคะ อ่ะ สี่สิบแปด แยกออกมาอีก ก็เหมือนเดิมเลย สอง คูณ สอง คูณ สี่ ใช่ไหมเอ่ย สอง คูณ ยี่สิบสี่ ได้ สี่สิบแปด ไหม อ่ะ ตรวจซิ ตรวจเช็ค ยี่สิบสี่ คูณ สอง สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ อ่ะ ถูกต้อง เจอจำนวนเฉพาะไหม เห็นไหม อ่ะ เห็นเลขสองวงไว้ ยี่สิบสี่ ทีนี้เลขเริ่มน้อยแล้ว อะไรคูณกันได้ ยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ เจอจำนวนเฉพาะไหมคะ เห็นไหมอ่ะเห็นเลขสามวงไว้ แปด แปดเป็นจำนวนเฉพาะไหม จำได้เปล่า ยังไม่เป็นก็คูณต่อมีอะไร คูณกันได้แปด มันจะมีอะไรล่ะคะ ก็ต้องเป็นเลข เลขอะไร สอง คูณสี่ อ่ะเลขสองเป็นจำนวนเฉพาะเราก็วงเลยค่ะ วงปึ๊บ หมดยัง หมดยัง เราจะหยุดต่อก็ต่อเมื่อตัวสุดท้ายที่เราแยกออกมาเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดยังไม่หมด อ่ะแยกต่อ สี่ก็ได้เป็นสองคูณสอง ทีนี้แหละถึงจะหมดของจริงนะคะ มาเราเอาตัวที่วงไว้ทั้งหมดมาเขียนให้อยู่ในรูปการคูณ ตอบ เก้าสิบหก แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรบ้าง สองคูณสอง มีสองกี่ตัวเนี่ย ช่วยครูนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม ไหน อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองคูณกันอยู่ห้าตัว สองคูณสอง คูณสอง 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 แล้วก็คูณสาม เสร็จเรียบร้อย complete เป็นไงคะนักเรียน พอเข้าใจกันมากขึ้นไหมคะ อ่า เมื่อเข้าใจแล้ว ลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ วิดีโอนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนทำได้นะคะ